แมวเหมียว สวัสดีค่ะ พาชมหน้าร้านนะคะ วันนี้มาดูหน้าร้านกันนะคะ หน้าร้านพิกัดอยู่ที่หมู่บ้านสุชาบางบัวทองนะคะ จะมีสินค้าทุกตัวเลยที่เราจำหน่ายส่วนใหญ่เลยนะคะ จะมีวางอยู่ที่หน้าร้าน เพราะฉะนั้นท่านสามารถมาเลือกดูได้นะคะ สินค้าที่วางหน้าร้านวันนี้จะแนะนำกันก่อนเลยว่าแต่ละตัวเรียกว่าอะไร ตัวนี้เรียกสลิงโพลีเอสเตอร์ประกอบชุดยกแบบสองขานะคะ อันนี้หน้ากว้างสลิงเป อันนี้สลิงห้าตันสลับตำแหน่งอ๋ออยู่ตรงนี้ก็มีนะคะ อันนี้ห้าร้อยกิโลค่ะ ตัวนี้หนึ่งตันหน้ากว้างหกสิบมิลเป็นแบบชั้นเดียวนะคะ อันนี้เป็นแบบสี่ชั้นรับน้ำหนักได้ที่สองตันนะคะ ใช้หนึ่งตันทำนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบสี่ชั้นนะคะ เป็นขนาดรับน้ำหนักได้ที่สี่ตันนะคะ หน้ากว้างอยู่ที่หกสิบมิล ตรงนี้ก็ยังเป็นตัวสี่ชั้นอยู่ หน้ากว้างสามนิ้วรับน้ำหนักได้ที่หกตันนะคะ ธรรมดาแล้วมันจะเป็นแค่สองชั้น double สลิงทั่วไปเลยนะคะ แบบนี้นะคะ ก็ถ้าในกรณีที่ต้องการหน้ากว้างแคบและให้รับน้ำหนักได้เยอะหน่อยก็ทำเป็นหนาสี่ชั้นนะคะ ธรรมดาทั่วไปแล้วที่มองเห็นกันก็จะเป็นขนาดหนึ่งตัน หน้ากว้างนิ้วครึ่ง สองตัน หน้ากว้างหกสิบมิล สามตัน หน้ากว้างเจ็ดสิบห้ามิลหรือสามนิ้วนะคะ สี่ตัน หน้ากว้างสี่นิ้ว ห้าตันสีแดงนะคะ แล้วก็ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์เป็นพวกสลิงแบน สลิงกลมนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ก็ตรงนี้เรียกสลิงกลมนะคะ ลูกค้าเพื่อนๆนะคะ เรียกสลิงกลม สลิงกลมตัวนี้สีสีจะบอก <coughs> โทษค่ะ สีจะบอกค่าการรับน้ำหนักนะคะ อย่างเช่นสีน้ำตาลเนี่ยก็จะรับน้ำหนักได้ที่หกตันนะคะ แล้วก็สีน้ำเงินนะคะ จะรับน้ำหนักได้ที่แปดตันนะคะ สีส้มจะรับน้ำหนักได้ที่สิบตันนะคะ ที่ตัวเส้นเขาก็จะมีปั๊มบอกนะคะ ปั๊มบอกเห็นไหมคะ ดับเบิลยู แอล แอล Working Load Limit ค่ะ ดับเบิลยู แอล แอล ย่อมาจาก Working Load Limit นะคะ ก็คือความสามารถในการรับน้ำหนัก หนึ่งหมื่น เค จี หนึ่งหมื่น กิโล หารด้วย หนึ่งพัน ก็คือ สิบ ตันนะคะ หนึ่งพัน กิโลเท่ากับ หนึ่ง ตันนะคะ ก็จำง่ายๆค่ะ พัน กิโลเท่ากับ หนึ่ง ตัน พวกนี้เขาก็จะเป็นรับน้ำหนัก หนึ่ง ตัน สอง ตัน สาม ตันนะคะ สลิงกลมก็ข้างในก็จะเป็นเส้นใยฝอยๆแบบนี้นะคะ ปรูดเลื่อนให้ดูนะคะ เส้นใยโพลีเอสเตอร์ เส้นใยพวกนี้แหละค่ะ ที่ช่วยกันรับน้ำหนักนะคะ ก็ความโตก็จะขึ้นอยู่กับขนาดรับน้ำหนักนะคะ ถ้าเกิดว่ารับน้ำหนักเยอะเส้นใยพวกนี้ก็จะเยอะขึ้นตามจำนวนน้ำหนักที่ไปรับกันนะคะ อันนี้เรียกปลอกหุ้มเส้นใยนะคะ เวลาได้ไปจริงๆตัวนี้จะเย็บชิดติดหมดเลยนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยให้ดูเวลาลูกค้ามาดูหน้าร้านนะคะ อยากจะรู้บางทีเออข้างในมันเป็นยังไงเนาะ จะรู้ก็ต่อเมื่อมันแตกหรือมันฉีกมันขาดซึ่งต้องรีเจ็คแล้ว อันนั้นก็รู้ไว้ก่อนก็ดีค่ะ ก็จะได้เป็นข้อมูลนะคะ แล้วก็ อันนี้จะจะสังเกตว่ามีหนึ่งเส้นมีห่วงเหล็กมีตะขอตรงปลายนะคะเรียกประกอบชุดยกแบบหนึ่งขาหนึ่งเส้นเรียกหนึ่งขาสองเส้นเรียกสองขาสี่เส้นเรียกสี่ขาแต่ละสีเนี่ยจะบอกค่าการรับน้ำหนักนะคะลูกค้าอย่างตัวนี้ก็น้ำหนักสามตันรับน้ำหนักทั้งชุดได้ที่สามตันตัวนี้เอาสีเขียวมาประกอบเป็นชุดยกสลิงผ้าสองตันนะคะพอมาประกอบเป็นชุดยกแบบนี้รับน้ำหนักได้ สองถึงสองจุดแปด ตันนะคะค่าความสามารถในการรับน้ำหนักจะหายไปเนื่องจากเวลายกจะยกแบบนี้แบบนี้นะคะซึ่งทำให้มุมเกิดขึ้นมาพอมุมเกิดขึ้นมาค่าความสามารถในการรับน้ำหนักก็จะเปลี่ยนแปลงไปส่วนรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ขายดีมากๆเลยนะคะลูกค้าเอาไปยกถุงบิ๊กแบ็กยกเครื่องจักรยกแบตเตอรี่นะคะได้หลากหลายเลยนะคะแล้วก็ รับน้ำหนักทั้งชุดได้ที่ หนึ่งจุดห้า ถึง สองจุดหนึ่ง ตันนะคะน้ำหนักต่อเส้นก็เส้นละหนึ่งตันนะคะเห็นไม่ได้เอาหนึ่งตันคูณสี่แล้วได้สี่ตันแบบนั้นไม่ใช่นะคะเพราะว่าเวลายกยังไงเนี่ยไฟบังคับอยู่แล้วต้องแยกออกนะคะถ้าไม่แยกออกมันมันเป็นไปไม่ได้ที่จะมายกแบบนี้ถ้ายกแบบนี้โอเคสี่ตันได้เลยนะคะแต่ยังไงการยกมันก็ต้องมีการ อ้าออกมาเกิดมุมแน่นอนในการยกนะคะแล้วก็ในส่วนของโซ่นะคะโซ่ก็เป็นงานที่สั่งไว้ล่วงหน้านะคะสั่งไว้ล่วงหน้าหนึ่งวันรุ่งขึ้นวันถัดไปท่านสามารถรับได้โซ่ก็เวลาสั่งซื้อก็โจทย์ก็จะยากนิดนึงว่าต้องการโซ่แบบไหนนะคะใส่ตะขอแบบไหนนะคะเพราะว่ามันมีหลากหลายซึ่งยังไงก็ต้องแอดไลน์มาคุยกันนะคะเพื่อให้สเปคที่ถูกต้องส่วนด้านล่างตรงนี้นะคะก็จะเป็นสเกนนะคะบางที อุปกรณ์ที่เราสลิงผ้าเราใช้ไปแล้วบางทีต้องใช้สเกนหรืออะไรเกาะก็ตัวนี้ได้เลยนะคะในส่วนของสเกนเนี่ย ใช้เชื่อมต่อนะคะเพราะฉะนั้นอย่างสลิงผ้าห้าตัน ท่านก็ถามทีมงานได้ว่าต้องใช้สเกนขนาดเท่าไหร่ถึงจะเลือกได้เหมาะสมนะคะ ถ้าสายสายห้าตันเนี่ยเราแนะนำให้ใช้สเกนโอเมก้าขนาดหนึ่งนิ้วนะคะหนึ่งนิ้วรับน้ำหนักได้ แปดจุดห้า ตันนะคะ แปดจุดห้า ตันจะใส่หูพอดีวิธีการดูสเกนนะคะว่าสเกน ตัวนั้นได้มาตรฐานดีไหมนะคะหนึ่งเลยนะคะ ที่ตัวตัวของเขานะคะจะปั๊มบอกนะคะปั๊มบอก ดับเบิลยู แอล แอล เห็นไหมคะแปดเศษหนึ่งส่วนสองก็คือ แปดจุดห้า ตันนะคะแล้วก็ ซี อี ได้มาตรฐานอันนี้แบรนด์ของเขา เอส พี ขนาดอ๋ออันนี้อันนี้เป็นขนาดเอ่อ หกจุดห้า ตันนะคะ หกจุดสองห้า หกจุดห้า ตันนะคะเป็นขนาด เจ็ดทับแปด นะคะถ้าเป็นขนาดหนึ่งนิ้วหนึ่งนิ้วหนึ่งนิ้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะพวกนี้เขาจะมีปั๊มบอกหมดเลยนะคะว่าเขายี่ห้ออะไร ปั๊มขนาดแล้วก็ปั๊มน้ำหนักนี่คือวิธีการดูสเกนที่มันแข็งแรงนะคะเพราะฉะนั้นบางทีบอกเอ้ยทำไมไอ้นี่ถูกไอ้นี่แพงนี่คือที่มาค่ะเราก็ต้องเลือกของที่ได้มาตรฐานนิดนึงนะคะเพราะว่ายกของหนักก็ความความปลอดภัยก็คือเป็นสิ่งสำคัญนะคะอ่าพาชมด้านนี้ตรงนี้ก็จะพูดไม่เยอะละอันนี้ก็ให้ดูกันไปเป็นไกด์เรื่อยๆนะคะท่านจะซื้อแยกไปประกอบเองหรืออะไรยังไงก็ได้นะคะโอ้ยตรงนี้ยังไม่ได้เสียบปลั๊กเลยดิฉันเสียบปลั๊ก อ้าวเสียบแล้วนี่โอเคฝั่งนี้ไม่มีไฟจำไม่ได้ตัวนี้ก็เป็นตัวเพิ่มเติมของตัวสายรัดนะคะตัวนี้เรียก trailer winch ใช้เชื่อมติดข้างรถนะคะเวลาใช้งานพวกตัวโยกธรรมดาบางทีหล่นหายหรือรัดไม่แน่นนะคะแนะนำให้ใช้พวกนี้ค่ะ trailer winch เชื่อมติดข้างรถไปเลยเอาสายมาสอดใส่และโยกให้ตึงล็อกอยู่กับรถแบบนั้นเลยไม่ต้องกลัวหล่นหายรัดได้แข็งแรงด้วยค่ะรัดได้ห้าตันนะคะตัวนี้ก็ บางทีสั้นๆบางหน่วยงานมีนะคะที่เขาใช้สั้นๆนะคะก็มาสอบถามกันได้ว่ามาปรึกษากันได้ว่าทำได้ไหมสั้นๆแบบนี้รับน้ำหนักเท่านี้นะคะอันนี้ เป็นสายรัดที่ใช้รัดมอเตอร์ไซค์นะคะก็จะออกแบบ พิเศษเฉพาะจริงๆเลยนะคะมีตะขอตัว S เกียวถ้าไม่ถ้าถ้าถ้าเราไม่ได้ใช้รัดพวกมอเตอร์ไซค์เราก็จะนึกภาพไม่ออกนะคะสำหรับพี่ๆหรือท่านที่ขนย้ายมอเตอร์ไซค์ร้านจำหน่ายมอเตอร์ไซค์ก็ใช้ตัวนี้ได้นะคะฝั่งนี้เป็นพวกเข็มขัดกันตกนะคะเข็มขัดกันตกนะคะอันนี้เป็นตัวเชือกคู่ที่ใช้คู่กับเข็มขัดกันตกหรือ safe body harness safety harness นะคะเป็นเข็มขัดรัดทั้งชุดนะคะด้านนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ชุดสายรัดชุดสายรัดโพลีเอสเตอร์ของเราเนี่ยจะมีทุกขนาดการรับน้ำหนักเลยนะคะสายรัดโพลีเอสเตอร์ก็จะมีหน้ากว้างหนึ่งนิ้วรับน้ำหนักได้หนึ่งตันหน้ากว้างนิ้วครึ่งรับน้ำหนักได้สองตันแล้วก็สามตันหน้ากว้างสองนิ้วรับน้ำหนักได้ห้าตันแล้วก็หกตันหน้ากว้างสามนิ้วรับน้ำหนักได้สิบตันหน้ากว้างสี่นิ้วนะคะสี่นิ้วหรือหนึ่งร้อยมิลก็รับน้ำหนักได้สิบสองตันโจทย์ก็คือขึ้นอยู่กับงานที่ท่านจะใช้นะคะว่าท่านรัดงานเล็กหรืองานใหญ่แบบไหนยังไงนะคะก็หน้าร้านเนี่ยท่านสามารถที่จะเข้ามาซื้อแล้วก็สั่งได้เลยนะคะหรือจะให้เราช่วยออกแบบช่วยคำนวณน้ำหนักก็สามารถ ช่วยท่านคิดหรือออกแบบลักษณะงานตรงนี้ได้อันนี้สายรัด ตัวโยกของสายรัดรุ่นหกตันหรือ หกพัน กิโลนะคะค่ะดิฉันอยู่ทุกวันเลยนะคะวันจันทร์ถึงวันเสาร์ค่ะเปิดทำการนะคะวันจันทร์ถึงวันศุกร์ก็เปิด แปดโมงครึ่งเลิก ห้าโมงเย็นนะคะถ้าเป็นวันเสาร์ก็เข้างาน เก้าโมงเลิก สี่โมงเย็นถ้าวันอาทิตย์วันหยุดท่านเกิดฉุกเฉินรีบใช้ยังไงก็โทรเข้ามานะคะโทรสอบถามดิฉันเข้ามาได้แล้วก็เดี๋ยวดิฉันจะมาเปิดออฟฟิศให้เพราะว่างานพวกนี้บางครั้งมันเร่งด่วนจริงๆนะคะของยกจะขาดแล้วจ้างรถมาแล้วงานเราทำอยู่อุปกรณ์ยกไม่มีหาซื้อยากเหลือเกินมาตรงนี้เลยค่ะบางบัวทองนะคะห้างหุ้นส่วนจำกัด ซี พี เอ็น Trading ปักหมุดมาเลยค่ะหมู่บ้านสุชาบางบัวทองนะคะขึ้นแน่นอนเลยวันนี้ลาไปก่อนฝากติดตามนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ